สวัสดีครับ วันนี้ผมจะดูว่ามีดวงอาทิตย์อีกสองดวง ตอนตอนนี้ผมอยู่ตอนเย็นแล้วนะครับ ตอนเย็น
ทางทิศตะวันออกอันเนี้ย
แต่ดวงอาทิตย์มันอยู่ฝั่งนู้น
ทิศตะวันอะไรนะ
ที่ตะวันตก
อ่า
แต่แต่ยังมันมีดวงอาทิตย์อีกดวงหนึ่งคือตรงนู้นน่ะ มันมีดวง
เพราะว่าเห็นเป็นลำแสงใช่ไหม
ก็เห็นมีลำแสงดูเส้นตรงนู้น
เออเริ่มหายไปแล้วเมื่อกี้
อ้าว เริ่มหายละแต่ยังมีเส้นอีกตรงนู้นนะครับเส้น
นู่นตรงนู้นตรงนู้นด้วยเห็นไหมนู้นนู้นแดงแดงอยู่นะ
ไหน
ที่เมฆสีแดงอะนะเออ
เห็นไหมนะครับยังมีเส้นแดงๆที่ตะวัน
อันนี้ทางทิศตะวันอะไร ออก
ออก ทางที่ตะวันออกเพราะว่ามีดวงอาทิตย์อีกอันหนึ่งดวงอาทิตย์สามดวงเพราะว่ามาจากสุริยะจักรยาน
อื่น
มีดวงอาทิตย์สองดวงเพราะว่ามาจากสุริยะสุริยะจักรวาลอื่นไง สวัสดีครับ